2553 ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง มีคำตัดสินยึดทรัพย์พันตำรวจโททักษิณ 46,000 ล้าน ให้ตกเป็นของแผ่นดิน 12 มีนาคม 2553 นปช.แดงทั้งแผ่นดิน ประกาศชุมนุมใหญ่ ชูธงประชาธิปไตย กดดันรัฐบาลอภิสิทธิ์ให้ยุบสภา สร้างภาพลักษณ์คนเสื้อแดงก้าวข้ามตัวพันตำรวจโททักษิณ 3 เมษายน 2553 แกนนำนปช.นำมวลชน บุกยึดแยกราชประสงค์ 10 เมษายน 2553 กองกำลังติดอาวุธของคนเสื้อแดง ปรากฏตัวในเหตุปะทะที่แยกคอกวัว ยืนยันคำพูดของเสแดง เรื่องจัดตั้งกองทัพประชาชน หลังกลับจากการไปพบพันตำรวจโททักษิณที่ดูไบ 14-18 พฤษภาคม 2553 หลังการเจรจาล้มเหลว หลังเสแดงถูกลอบสังหาร กรุงเทพเมืองหลวงแห่งสยาม ได้กลายเป็นแดนสงคราม ทหารเริ่มปฏิบัติการปิดล้อมการชุมนุมของนปช.ที่แยกราชประสงค์ เกิดการปะทะกันอย่างหนัก ระหว่างเจ้าหน้าที่กับกองกำลังติดอาวุธ และมวลชนคนเสื้อแดงที่ย่านบ่อนไก่ ถนนราชปรารภ ขณะที่ปรากฏภาพพันตำรวจโททักษิณกำลังเดินช้อปปิ้งในห้างหรูกับลูกสาวกลางกรุงปารีส 19 พฤษภาคม 2553 10:30 น. 3 ชั่วโมงก่อนแกนนำยุติการชุมนุม พันตำรวจโททักษิณออกแถลงการเตือนการปราบปรามคนเสื้อแดง จะทำให้เกิดสงครามกองโจรทั่วประเทศ 13:45 น.แกนนำประกาศยุติการชุมนุมในสภาพที่ควบคุมฝูงชนไม่ได้ และกรุงเทพก็กลายเป็นทะเลเพลิง เห็นรูปกรุงเทพตอนนี้แล้ว พูดอะไรไม่ออก ทำอะไรไม่ถูก อึ้งไปเลยจริงๆ มันเจ็บลึกเข้าไปข้างใน น้ำตาจะไหล ทำไมนะ ทำไม นิชคุณนรเวชกุล สมาชิกวง 2PM 20 พฤษภาคม 2553 ทักษิณออกแถลงการถือเป็นวันอันดำมืดสำหรับประชาธิปไตยของไทย มีคำถามมากมายเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของตนกับการเคลื่อนไหวของกลุ่มคนเสื้อแดง และข้อกล่าวหาที่ไม่เป็นจริงหลายข้อ แต่ตนจะยังคงให้การสนับสนุนทางด้านกำลังใจต่อไปสำหรับความพยายามเยี่ยงวีรบุรุษของกลุ่มคนเสื้อแดง เปรียบเทียบกันดูนะคะคุณผู้ชม ระหว่างความรู้สึกของนักร้องวัยรุ่นกับอดีตนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย ว่าใครกันที่เสียใจเมื่อเห็นบ้านเกิดเมืองนอนของตนนั้นถูกเผา ใครที่รู้สึกร่ำไห้ไปกับแผ่นดินมากไปกว่ากัน 243